สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พามาดู น้ำตรงจุด ระหว่างทำนบเชื่อมต่อเนาะบริเวณที่ เมื่อวันก่อนนั้นที่ดาลิง มา พามาชมซึ่งตอนนั้นฝนตกแล้วก็ ที่บอกไว้ว่าถ้าเกิด อีกไม่กี่นาทีข้างหน้าเนี่ย ถ้าเกิดฝนไม่หยุดทางฝั่งด้านบนนู้นนะครับ น้ำมันก็จะไหลหลากมารวมในห้วยระวีต่อจากนั้น มันก็จะแยกมาไหลสู่ จุดนี้ข้ามตรงทำนบนะครับที่จุดนี้นะ จุดระหว่างฝาย ให้น้ำล้นตรงนี้เพื่อที่น้ำเหล่านั้นก็คือมวลน้ำทั้งหลายเนี่ย ที่ทะลักมาจาก ห้วยระวี ก็จะไหลสู่ ไปกุดระหารสิม ที่สนามแข่งเรือดูสิ น้ำไหลแรงทีเดียวท่านผู้ชมแรงมากเลยนะคือความแรงของน้ำ ที่ไหลมาจากด้านบน ก็คือ ถ้าฝนตกวันนี้อีก น้ำก็มาจากนู่นอีกเยอะทีเดียวก็จะไหลมารวมกันแล้วจะไหลมานี่แล้วก็จะสู่ไปตรงนี้สู่เยอะทีเดียวอันนี้เรือหาปลานะครับท่านผู้ชม นั่งพายเรือข้ามฝั่งได้ จุดนี้ เป็นน้ำไหลออกมาจาก ประปานะครับใช่หรือเปล่าไม่แน่ใจ โอ้น้ำไหลออกมาจากประปามันเยอะฝั่งกันนี้นะครับ ก็คือ ช่วงต่อจากประปาทางนี้มันเยอะ ทีนี้น้ำก็ระบาย ไหลออกมาจากสู่ จุดนี้แล้วก็มาทะลุ จุดฝั่งนี้ครับท่านผู้ชมพาไปดูน้ำห้วยระวีแป๊บหนึ่ง น้ำมาเยอะเทียว โอ้น้ำเยอะมากเลยท่านผู้ชม น้ำเยอะ เนี่ยดูสิวันนั้นผมมา มวลน้ำไม่ได้เยอะเท่านี้เลยนะ นั่นไหลไป จะไหลไปสู่แม่น้ำมูลเลยนะครับไปบรรจบ ลงที่แม่น้ำมูลเลยนะครับตรงนี้ น้ำสายนี้นะครับผม นี่เขาจะแยกไปที่ ตรงจุดเมื่อกี้นะที่ไหลไปสู่กุดระหารสิม ได้ อ๋อเขาใส่เบ็ด เดี๋ยวจะมีปลาตัวใหญ่มากินเบ็ดตัวนี้ เอากบล่อ ได้แน่นอนท่านผู้ชมปลา น้ำไหลแรงมากเลย แสดงว่าทางแม่น้ำมูล ยังไม่เต็มตลิ่ง อันนี้ถ้าหากที่น้ำมูล เต็มตลิ่งมันก็จะก็จะไปอั้นกันอยู่ที่ปากแม่น้ำมูล มันก็จะไม่สามารถระบายไปได้แล้วทางด้านนี้น่ะมีสิทธิ์ที่จะ ท่วมแต่ช่วงนี้ดูลักษณะการไหลของน้ำแรงเนี่ย คือแม่น้ำมูลยังรับน้ำได้เยอะทีนี้น้ำ ห้วยระวีไหลไปสมทบ มันก็จะไหลแรงนะครับ ถ้าเกิดฝั่ง แม่น้ำมูลน้ำเยอะกว่านี้นะน้ำทางนี้ก็ จะไหลเอื่อยๆเฉยๆน้ำจะไหลไม่แรงอันนี้ ปลา นี่ก็ใส่เบ็ด ท่านผู้ชม สุดยอดเลยถ้าเกิด ปลาเตรียมมากินคงจะดีนะดูเลย เนี่ยดู ความแรงของน้ำนะไหล มาอย่างแรงเราก็ไปบรรจบกันที่ แม่น้ำมูล ด้านทางนู้นนะครับผม นี่ทำนบ อะไรว่ายน่ะ งูหรือเปล่า น่ะดูสิท่านผู้ชม ใช่ไหมเหมือนงู เดี๋ยว จะไปดักฝั่งนู้นก่อน นี่มาเร็วมากเลยมันคืออะไรว่ายน้ำมาน่ะ นั่นนะมานี่แล้วนะ เนาะ หายแล้ว มะขามป้อมนะครับมี ลูกเหมือนกันอยู่นะ โอ้ยังไม่แก่เท่าไหร่ โหน้ำไหลแรงมากเลย ไม่มีหรอก
เมื่อคืนได้ยินว่าเขาได้ตั้งเยอะ
โห ใครตรงนี้เหรอ มาจากไหนปลา
ที่มันขึ้นมาอย่างนี้แหละ
มันขึ้นเหรอ อ๋อมันจะขึ้นจากฝั่งนู้นมาทางนี้น่ะเหรอแล้วจับมันได้ยังไงอ่ะ
ฮะ
จับมันได้ยังไงอ่ะ
มันก็ไปเข้าในรอบนั่นไง
อ๋อเหรอเข้านั่นบอก โอ้โหดูสิน้ำไหลแรงมากเลย เนาะ
เพราะว่ามัน
ไม่ถ้าทางนู้นฝนตกอยู่นะ น้ำมันก็จะลงมาเรื่อยๆใช่ไหม ถ้าฝั่งจอมพระฝั่งนู้นตกอยู่เนาะ มันก็จะมาแต่ถ้ามันหยุดก็จะน้อย
เมื่อคืนเขาว่ามันขึ้นตั้งเยอะ
เหรอ เออดีจังเลย เนี่ย
เขาจะดับ
แรงไหม แสดงว่า น้ำมันเยอะเลยไง
อันนั้นน้ำมันซัดอยู่แล้ว
ไหน
มันเป็นรอยนะ
อ๋อเหรอ
น่าจะขึ้นอยู่หรอก
บอ อืม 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 โอ้โห เนี่ยนะ
มันมากแห้งแล้วนะ
มันแน่เด็กเนี่ย โมไปน้องให้เพลงตัวไปน้องให้มันนะ
ไอเจี๊ยบกินได้อ่ะ ที่บ้านเตรเนี่ยสำเนียงสำเนียงใบบุญตู
ได้นะ
บ้านโพโพโพเจเส
แม่นติงท่อมนะ
บ้านใบบุญตู้
ปลาดุกวีนะ
มาดูอุ้ย
พี่นี่มันนะ โอ้ยบ้านเจริญทำบ้านตู
เต้ใบบุญตู้เห็นเจ้าเจ้า
ไตร
เวลาแต่อาตรูนุ่งอาตรูไอ้อ้วนกี่นะ
ไปแล้วเหรอ
ที่เธอได้
อ๋อ
ตวงตวงในยายยายด่า
เดี๋ยว
เดินมือ
กระตรู
แต่มือก็ได้
ก็ไตรโจค่ะ
ไตรวิรุธโจร
แม่น
เพราะนำแต่มือ
เตมือตื่นสันต้นตื่นสัน
แต่เวียมันเธอละบ่วิเธอเรียละมันอ้อยนี่อ้อยโจรแต่มุตรูเลย ไตรอ่างง่ายอ่างกันเดิม
อ๋อ โอ้ยโซลาเลย โซลาเนาะ
ก็ข้อ
ขอข้อไม่ชับตุ้มเลยว่ะ สุกเร็วแท้
ที่เกรด แน่มัน
ขอ15เนาะ
เทศเวียนต้นทำไมใครมันตรูมันล่าเด็กเอาไปทั่ว
อ๋อ ใส่ปุ๋ยขี้วัวไหมนะ
มันนะ
มันน่าจะ
เต้
โอ้ย
แน่ พืชสด
พืชสด
พวกพืชสดเลยไข่กลบ
ไทยกบเลยเนาะ
ไอ้กู้เวียมันพ่อ
อ๋อโอ้
ใครจ้องดักโมดัลมาดักไอ้กู้พัง
ยงาม เน้องแม่นะ
เวียมันดัลแต่พืชสดเลย
อีนาปไปดูของไอเจี๊ยบเธอไว้ตรา
ฮะ
ดอตดาลาดอตดาลา
สวย
ดอตมือตรัวเจี๊ยบนะ
เด้ได้เลยบ่มันจีจักรยานเด้อ
น้อยไงล่ะ
แม่บ้านตึกหนอ โมกระยุบ เดี๋ยวมันเลิกอ่ะเจอไงไอ้เด้ง
ก็ ตอนแรกเวียมันบ้านน้อย ยุบแม่นะเวียโมยุบ
นี่พอยุบไอ้ช่วงไงนู้นไปที่ไหน
เดิมเตรเมียนตะดบแม่นสมัยปีเดิม
ไม่เจ็บน้องโอ้ย
แต่ก่อน หากบหาปลา
มันเคยอักซีเลยไตร
ใช่เนาะ
ไตรกับบานซีเรียไตรวิโร
ปลาก็ได้กินแกบก็บานกิน
อ้อยเตระ อ้อยในเราโรซีบานเก็บบานสตางเนาะ
ได้ทุกสิ่งทุกอย่างป่าตรงนี้แม่นะปีเดิมสมัยแต่ก่อน
แต่กินมาที่อันนี้มันกับบานตึกมาทาง
มันก็ดีอย่างเสียอย่างได้น้ำประปาโอ้ครั้งมันน้ำไหลแรงเนาะ แรงมากเลย
เคยเราบังทางนี่สุเราไปมาตู้น้ำอะไรตู้ธมแต่ก็ได้เราไหมนะ
ใส่เบ็ด ฮะอ๋อ
มาโรนะ
อีกแคบนิดเดียวถ้าน้ำมาแรงก็หักก็ขาดจ้านะ อ๋อมันใกล้ ห้ามจบคะแนนแม่นะระหว่างห้วยกับอันประปา โอ้โหน้ำไหลแรงมากเลยบงบุญ เนาะ
รูปบัง
ที่เดิมปรีสมบูรณ์นะ
สมบูรณ์นะแม่ ส่วนเก็บครั้งเมื่อ
เก็บกบเยอะปลาก็เยอะปลาดงตรงนี้เนาะแม่นะ
ยัง เยนบนะ
เหรอ
แม่จะพอเข้ามาเกม
น้ำมาแรงมากเลยแม่นะ มือตือโหร ตือโอดเลยนะแรงจริงๆเลย ไตร
เวีย
ปลาไม่นี่
นพอ
ดูสิฟังกันแนวตื่นลังในโอ้ย
เนี่ยบอลเนี่ย
น้ำแรงมากเลย
โบนะ จะแสดง
ปลาใช่ ปลาเต็ม ไปดู
ស្រែចុះអូន
โอ้ยปลามันโรยจะลง ปลาเมื่อลงผมไม่ปลามาไม่ไก่กองเลยบางเนี่ย
ពីដើម
ติดท่มลงเนี่ย
តាខែគិតឃើញតែគិត
โอ้ยขนลุกลงเห็นบางเนี่ยปลาลงไตรลงเนี่ย
គិតមិនមានកន្លង គិតចាស់ហ៎
แม่น ไตรรอยจ่อบางเนี่ย
គេដាក់ដងទូងណាដាក់ស្ដីញែង គិតមិន មានរែង ហឺ
สมอย โอ้ยไตรในบางเนี่ย
តែមើលខានបង
ไตรลงเนี่ย เห็นนะ นู่นเนี่ยมือสน
ត្រីឡើង
โอ้ย
មាន
มือมีรอยจำบาง
កូនចៅណាខ្លាំងរែង
แม่นนะ
គេដាក់គេកាប់សម្រាប់ រា ត្រីសិន
ในมือสัน แม่นนะ โอ้ยไตรลงนี่
ពីដើមទៅចាំតែក៏ដាក់ឲ្យដាក់ញ៉ែ
โอ้ยปลามากมายไก่กองเลยพี่บุญ นะ
គិតមិនមានកន្លងហឺ
เหรอโอ้มือเสน่ห์ตัวปลาน่ะเป็นฝูงเลยน่ะ โอ้ท่านผู้ชมปลาเยอะเลย ปลาทั้งนั้นเลยบางบุญมือปลาเยอะแยะไปหมดเลย
ត្រី ច្រើនត្រី
โอ้โห
ថៃគេ
เห็นแล้วขนลุกเลย
គិតបានជុំពីដើមត្រី
แม่น ทั้งปลาเล็กปลาใหญ่แม่นน่ะในมือตัวตำดงปลาตรงในบางพุนไตรรอยจำ ยีไปได้กลิ่นน้ำแม่นน่ะยีก็จะเอาออกไป แต่ละส่วนร่วมเตร ก็คือสาธารณประโยชน์ โอ้ แม่นน่ะปลา ที่ตรุนเดิมชื่อ แต่นี่ฮะออยเบีย9 ไร่นะ โอ้ของเบียร์ ตราติมแตรนี่ แตรเบียร์นั้นตรึมยูคา คือดงยูคานุของกอบแต่ว่าแตรเบียร์แม่นนะโอ้โหทั้งไร่เลยเอาไม่จ้าเบียร์เขาไม่มาทำอ่ะจ้าเบียร์
ណា
สลาที่คุณเมื่อกี้เนาะ โอ้ทมเลิงหน้าปลาน่าจะเยอะเนาะ โอ้ย
វាឲ្យ4ថង
โอ้
គេដាក់
นี่ระดับทุน
ធៀប
อ๋อนี่เอง อ๋อ เสียงปลา
ក៏អីដែរវារៀកជាងឯនោះណោះ
แม่น โอ้ไตรไตรไตรเด้ปลาแล้วเนาะ
វាបងឃើញឯនោះច្រើនជាងនេះ
แม่น
ចូលវាទឹក កំពុងដេកមួយ
โอ้ ไตรหมดนะอันนี้นี่จะตีโอ๊ตเราเอาปรุงนี่จะตีโอ๊ต
ចុះទៅអូ
มือไตรลงแนวโว้ย แน่ นู่นมาอุ่นสันในไตรติดตุยหน้าไตรแบบจังหวานะ
តែបងឯនោះឃើញតែច្រើនតែធំធំ
โอ้ยนู่นนั่นไง
มาดูปลา จะไปไหน
น่าจะอื่น
นู่นเขาไปแล้วเมื่อกี้เจอตรงนู้นแหละ
ไม่เจอผมเห็นแต่รถพี่จอดอยู่
นั่นเมื่อกี้อยู่ตรงรถพี่ดาลิงแหละที่นี่เขาออกกันไปแล้ว
อ๋อเขาเอาปลาไปขาย
ครับ ไม่ใช่แกกลับบ้านแหละ
เจี๊ยบ
ตัวเจี๊ยบน่ะ ปลา เพื่อสมุดพิเศษ
หมดเลยนี่
ฮะ ไปแล้วเหรอ ใช่ ไปแล้ว อ๋อ ត្រីនេះត្រីថាវាគាត់ថោផាងត្រីថោ នេះត្រី អានេះស្រូវនេះស្រែបៀថានេះ ទៅដល់ហ៊ុយណោះលើថាហ៊ុយណោះលើ ไอ้ที่เห็น ตึกត្រង់នោះខបៀផាងនោះ ว่าលីត្រង់ណា อ๋อ โอ้ย แต่ละออนี่ ស្រែតែละออ โอ้ ของไอ้เจี๊ยบเตอไปจอดเนาะ โอ้ ไม่ใช่ ของเบี้ย อ๋อ โอ้ ត្រីឡងនេះ ត្រីបងនេះ แหล่งของปลาแท้ๆ เนาะ อุดมสมบูรณ์พัง ยิ่งมันได้กลิ่นของอาหาร เดี๋ยวสบายหนองสระไหมนะ นะ นู่นให้มาโพงนู่น ถ้าเดินมือสัน จังขึ้นแต่ชัดๆ นะบ่าว
2 วัน ឃើញបានត្រី ទើបតែដាក់ម្សិល
ปลามันจะออกไปที่ห้วยใช่เนาะ
វាមកពីអូរ ឬវាចេញពី ចូលពីស្រែទេមិនដឹង
แต่เห็นเยอะเลยใช่ไหม វាผสมโรงวิ่งไปวิ่งมาเนาะ
ជីស្រះគូដំបូងនោះ បាន
เอามือត្រីវារอចាំ นู่นปลามัน ปลาធំនោះ មកផងមកនេះ តែបន្ទក់បាននោះ នេះមកហែលនោះនេះ โอ้ បង ปลาช่อน ปลาช่อน นู่น โผล่มาแล้ว โผล่มาแล้ว นู่น นู่น បងនេះ បងบุญเลย ขนลุกเลย ปลาเลยก็เป้งเปียงนี่ โอ้โห ត្រីធំមកនោះ ហេណា อ๋อ โอ้โห เป็นฝูงเลย បងบุญเนี่ย นู่นปลา ใช่ งั้นนะ ใส่โมงอยู่บาง ฮะ ไม่ใช่ เจ้าបង เจ้าបង ធំលង ធំលង នោះ បងនេះ อันตัวเบ้อเร่อเลย ធំឡើងនោះ ตัวใหญ่มากเลยนู่น จะมาผมนี่ นี่ปีตัว โอ้ย นู่นបង ปลามากมายก่ายกองเลยนู่น นู่น โอ้ย ត្រីធំเลยว่ะ นี่พ่อใครมันหนึ่งบางนี่ เดี๋ยวมันโผล่มาแล้วน่ะ มันเบอร์เคยชัดเจนត្រី ปลาตัวเบ้อเร่อเบ้อร่าเลย โอ้ย វាឃើញជាប់เลยนะ នោះ ធំហើយ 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 បងบุญ โอ้ย ถือสอง สาม สี่ ห้าตัวนู่น ที่โผล่มาน้อง โอ้ย
ស្រះធំណា វា30ទូនេះវាពងត្រីគីមក៏ត្រីគីមណា
อืม
នេះអាថាប់ធីមក៏ថាប់ធីមញើសអូល្អលឿយ
อืม
คุยมือ มัดรัวอาหารเอ้ยมันដាក់កន្ទក់ស្នេហ៍វាកន្ទក់រួយអោយស្នេហ៍វាមិនស៊ី
โอ้ไตรบอกนี่อมบุญ ให้ปลามเยอะแยะขนาดนี้ล่ะ ขนาดใหญ่ครั้งเลยพ่อเออนู่น ขนาดพูดดังๆแล้วมันไม่ตกใจตื่นกลัวเลยเนาะ บ่เคยหนูไตร
គេថាបើត្រីនេះ
โอ้ยบ่อปลาแห่งปลาเลยเนาะ โอ้ปลามากมายไกลคนหลง แต่พ่อโจตรูแม่นะ มันไม่เข้าลอกเลยมันเข้าใส่
បើវាមកពីអូ
ดูสิปลาเมื่อถ่ายรูปสัน
គឺបើវាមានត្រង់តិច
ใช่
ទ្រូនេះញែងតបានបោះបាន
เออ
អុយវាចេញមកពីត្រីមកពីអូក៏ចូលទ្រូលើ
ใช่ ดูไม่เบื่อเลยเนาะท่านผู้ชมดูไม่เบื่อเลยโอ้ปลาใหญ่โตมโหฬาร เยอะแยะเลย
ត្រី សោះឬត្រីអុយចុះ
ปลาดุกปลาช่อน
បើសិន
ปลาช่อนทั้งนั้นเลย เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเลยเดี๋ยวมันโผล่ออกมาหายใจ
ម៉ោង 35វិជាលើមែន
ใช่ โทษราน
អានោះមិន
อืม อืม
อ้าว
ก็ไปยันนู่นเนาะไปยันนู่นเลยเนาะไปถึงนู่นเลยรีบๆนั่นน่ะ
វាមើលទៅវាក៏រូបทรงสามเหลี่ยม
สวยเนาะ
สามเหลี่ยม
พื้นที่น่ะ วิเจียบโอรพาง
จะปู
ข้าวก็งามมากเลย
គេថាបើគេមានទុន ចង់
โอ้โห ปลา
ធ្វើនៅคลองอ้อม
เยอะมากเลยบางตัวใหญ่ตัวใหญ่นู่นน่ะโผล่มาอีกแล้วน่ะ
ចង់ជី កแบบคลองอ้อม ស្រែគេណា
อืม ใช่
វាណា
ใช่ขุดรอบนารอบแปลงที่ดินน่ะ
ចង់ อ้อม ចង់អូមវានេះគេអុយ
เห็นปลาแล้ว
ត្រី វានៅ ចម្រងបាចុះ
ขนลุกขนพอง ปลาตัวเบ้อเร่อเบ้อร่าเลย
គេដាក់បណ្ឌិតឲ្យ
ปลาสมใจอยากแล้วเนาะ
ត្រូវគេបើមិនលិចតែសំនេះ
โอ้ยอยู่ได้สบายสบายเลย
បើ មិនត្រូវគេ សំ ចាំរៀមដៃឯង
นี่ก็น้ำห้วยน้ำไหลแรงมากเลย
ក៏ថងនេះឯង
โอ้ท่อนี่เองเนาะโอ้โห สะดุย แม่หมู กินได้ไหมอ่ะ เป็นอะไรพี่บุญ
សតគូ
สัตว์ฟู อย่าไปเก็บมันงั้นนะ <laughs> ปล่อยมันไป
ក៏ប្រេះ
ไปเดี๋ยวมาเซลรันแดงมั้ยนะต้นน้ำอะไรสงไงรันแดงไม่มีเหลือเลย
ลอกโอดก็
มันก็สูญพันธุ์ไปเนาะ
กระเบาអីទៅ មាន
แต่ก่อนมาเซลรันแดงพวกมากงมากอกน้ำ
ต้น អាក្របៅស៊ីផ្លែគេ
แต่ก่อนเยอะ แม่น่ะ เป็นที่ของหลวงก็ของสาธารณประโยชน์แม่น่ะ ก็ใหญ่เหมือนกันน้องบุญ
ทำไม
ถ้าเอามาปรับปรุงเป็นขุดเป็นสระน้ำไว้ให้ปลามาอยู่เนาะสุดยอดเลยแล้ว
គេขุดสระให้นี่
บอก แต่ถ้าเรามาบำรุงดูแลถ้าจะได้ประโยชน์ดีแล้วก็ได้ปลา ไว้ทำบุญเวลาช่วงเทศกาลก็มาสูบ
เคยสูบ
อ๋อ
จัดแน่แทนคนเป็น
ตื่น โอ้ยปลา มากเลยท่านผู้ชม โอ้
ขุดมันบ้านตักมา
ย ปลาเยอะเลยว่ะ เออเนาะ ไม่รู้เขาใส่ละมังบุญใส่ละมัง ดูปลาน่ะปลามันอยู่รอบนั้นน่ะเต็มหมดเลย
វាមកពីអូនបង
ขนลุกเลยอ่ะโอ้ นี่ โอ้ย ปลาทั้งนั้นเลย
ตอนนี้ก็ตัวไทยพูด
โอ้แต่ปลามันตัวเล็กหน่อยปลากระปลาอะไรพวกนี้น่ะปลาหมอน่ะ โอ้ย โอ้ยไตร
คือวางกระดามซี
ขนลุกเลย งามมากเลยครับลองดู ผมเริ่มกันสั้น ตัวใหญ่ๆเราแค่ชื่นชม
บันแน่โทบางเนาะ
ใช่ปลาตัวเบ้อเร่อเบ้อร่าเลยโอ้โหดูน้ำไหลแรงมากบุญ น้ำไหลเชี่ยวจริงๆเลยเนาะ
ตะพายเลยเนี่ย
เอาแต่มันไหลออกมาจากตะพายไหมนะไหลเข้าห้วยระวี
อันนี้ก็
ประปา ใช่น้ำประปา
บวิซี่ វាកញ្ជប់
เด็ด <laughs> เออเนาะ
อันนี้ก็ลาดนี่ลาด
ไตรกรัง
គេហ៊ានចោះទៅណ
เออ
ជីទូ ប
กล้าลงไปเนาะ
ជីទូប
ฮะ
ហ៊ានចោះដតទៅ
มือยอดสะเดาละอลังแน่โอ้
អូយទៅរកខាងឯនោះមើលតំ
ยอดสะเดาสวยงามมากเลยแค่ตรอยสะเดา
បែ នោះថៃនោះពីនោះ តែបនស្រកណា
เก็บหลุด เหยื่อจะเป็นเชื้อเห็ดโดยตรงถ้าปลูกยางนารอบๆบริเวณตรงนั้นนะ
โดนยางหน้ามือ เฮ็ดเลยเนาะ ตัดปรี
เห็ดธรรมชาติขึ้นเห็ดป่าเห็ดธรรมชาติแต่ว่าปิดนี้วัวควายก็ไม่สามารถลง
ปูก็มันจบ
ในน้ำประปาของเราได้ก็สะอาดไปรูปแบบหนึ่งมั้ยนะในน้ำไหลแรงมากเลยบุญ
คืนชาตรีมาละ
นะ
ไรมาละจบ
ดูสิ นี่ไหลออกมาจากประปาไหมนะ
นี่ก็ไว้มันเมียนเดิมนี่แฮะไรกันนี่
เอ ยางละออไหมนะ
ចាញ់មែនដាក់ខមមិនដាក់អុយឡាខមមិន ឡា
ยางสวยงามไหมนะ
ដាក់
โอ้
ត្រីត្រីកជូន
หมวกคะแนนสิ โอ้ ไตรมุยของ
ขันลา
เอาแล้วเจ้าของไม่อยู่แล้วทำไมปล่อยปลาไว้เงี้ยถึงเน่านะ
នោះว่าคันว่าที่ อยากไลเดอร์มือអុយវ៉ា
เออ เออนะ ถึงสิ้นสุดโอเคท่านผู้ชมคงจะ พาไปเที่ยวชมมาหลายที่หลายจุดหลากน้ำหลากมาจากด้านบนก็ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ